ง
มายังค่ะ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มื้อนี้มาอย่างล่ะ มาสวนมากินกาแฟ ร้านอีหยังคะ
บานาน่าฟี่
นะที่มีสวนนะพี่น้อง
ในสวนกล้วยค่ะ
สวนสวยงามนะเชิญชมได้เลยค่ะ งามบ่ ท่านพี่น้องว่างกลับมาเด้อค่ะเด้อมาสิพาส้มค่ะ มาท่านนี้นะตามมาค่ะ ตามมาสิมาพายเรือบ่ พายเรือ บ่แม่นหางใหม่ยิงเสือพายเรือนำเข้ามาเด้อค่ะเด้อ เที่ยวเที่ยวค่ะเที่ยว เที่ยว
แล้วยังโม
นี่ มุมนี้ก็ดีเด้อค่ะนี่ มุมนี้ก็ดี คันสินั่งก็จัก คุณนายแน่จังซี่ใช่ล่ะ คันสิไปทางคุณ
ไอ้สวนนี่มีกล้วยเทพนมหรือยังเนี่ย
คือสิพายเรือบ่ พายเรือ นั่งสิลงพายเรือบ่
น่านะผมขายได้แล้วต้น
นะ สิให้ลงพายเรือบ่
มอ
บ่เอาบ่
ไม่จ้ะ
ไม่เอาบ่
ใช่ <laughs> อยากเหรอ
ฮะ คือสิโพดหมองนี้พี่น้อง สิโพดหมองนี้ บ่ได้บ่ได้บ่ได้ บ่คือบ่คือ เอามองนี้มองนี้มองนี้ คือสิโพดหมองนี้
ถ้าจะมีบลูทูธที่เป็นดนตรีอะนะ
เยี่ยมค่ะ
คือสิโพดหมองนี้ก็ไปสะพานค่ะสะพาน
อ๋อมีอยู่เหรอจัดหน่อยดิจัดหน่อยดิ
สะพานโกน
จัดหน่อยจัดหน่อย
นางแบบต้องเนาะสะพานก็ยางใดก็เหรอ มันคือเนาะ
เฮ้ยแล้วเสียโตหรือต้องไปกวนกายศาสตร์เขาแบบเนี่ย เปล่าไม่ใช่หน้าที่ใช่ไหม
ดอกสบาดอกสบา
ไม่ไหวบอกให้ ให้เด็กๆมันทำเขาเท่าไหร่
อันนี้ดอกอีหยัง เป็นคนมุด มันทาน้ำทาน้ำ ทาน้ำต้องแอคชั่นจังหน่อยนะจ๊ะ มา
เยี่ยมค่ะ
พูดนะพูดเบื้องคุณเออสิไปไต่นะบ่ไต่บ่สิไปไต่ขัวบ่พี่น้อง ไต่ขัวนั่นน่ะ
คืออะไรอ๋อ
ไต่ต้นไม้แล้วบินข้ามไปด้วย ไม่น่าเสี่ยงเนาะ
อ๋อไม่น่าจ้ะ
ไม่น่าตกแน่นอน
ใช่ค่ะ
ตกโลดตกโลดเลย อันนี้น่าจะเป็นชมพู่นะ
ชมพู่อะไร
เนี่ยต้นชมพู่ นะมีลูกมาแล้ว
ข่อยกลัวตกน้ำมาก <laughs> ไหน
นะ เนี่ย
ไม่ใช่มะเหมี่ยวเหรอ
ชมพู่ ใช่ไหม ชมพู่หรือมะเหมี่ยว
จริงๆก็ด้านนี้ป่ะ
ไม่ใช่เหรอ
เหมือนมะเหมี่ยวนะมีปลา
อ๋อมะเหมี่ยว ค่อยๆยางเด้อค่ะเด้อ
ว่าตัดแต่
แม่ว่าเป็นกล้วย
ต้องแต่อะไร
กล้วยนะพี่น้อง
เราต้องการสูตรอะไรเราก็ส่งสูตรไปให้เขา
กล้วยกำลังออกเครืออยู่ กล้วยข้างบนก็งามอยู่ค่ะว่างๆมาเที่ยวเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ
อ้อยเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่อะไร เนี่ย สูตรเนี่ยเป็นราคามาจบ สมัยก่อน
ถ่ายไปถ่ายมาหากินข้าวกันเด้อว่าเดี๋ยวหิวข้าวสั่งเขาไว้
มันเหนื่อยนะท่าน
ทางคุณ เดี๋ยว
เมื่อก่อนมันยังได้ไงใช่
จ้า อ้าว
ต้องเก็บล้างเก็บ
พุ่นหาคนบ่พ้อ
เยอะ
เท่านี้ละจ้า
เองแน่นอน
สวัสดีจ้า
เหมือนกันนะเหมือนกันแล้วเขียนสูตรสิ
พ้อกันใหม่จ้า บ๊ายบาย 사랑해
นึกออกไหม
<laughs>